พอถึงคิดถึงเรื่องนี้นะจริงๆมันก็มีหลายชุดในใจที่อยากจะให้คนได้ฟังจริงๆเพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละผู้นำเข้าเนี่ยก็มีสินค้าที่ดีในมือเยอะมากครับ แต่สิ่งที่ผมอยากทำคือเอาแต่ละค่ายมาจับกันมากกว่า สมมติว่าผมมีตัวแทนจำหน่ายที่เขาเอาเข้ามาผมมีตัวแทนจำหน่ายเขาอยู่อยู่สักหกเจ้าอย่างเงี้ยก็หกเจ้าเนี้ยมาผสมผสานกันให้เกิดสักสามชุดอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นชุดที่เรารู้สึกว่า unlimit ในมุมในมุมที่ว่าเฮ้ยมันดีในแบบนี้นะครับมันมีมีสไตล์ของมัน ถ้าชุดในใจผมอ่ะผมขอเป็น เป็นสักสองชุดสามชุดก็ได้ แต่บางทีบางเจ้าที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้นี่สินค้านะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เราจะนำเสนอว่าให้คน ข้างนอกที่เขา อยากจะฟังหรือเขาไม่เคยฟังเนี่ยให้ให้ได้เห็นได้ฟังอย่างเงี้ย ผมก็ว่าเป็นอะไรที่แค่คิดมันก็ก็สนุกที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วครับ อ่าอย่าง ลำโพงเนี่ยนะครับ ในใจผมมันมีอยู่ สามแบรนด์ใหญ่ๆที่ผมคิดว่าน่าจะมาออกโชว์ ก็จะมีคาม่านะครับของ จี เอ วี Focal อ่าตัว
โอเค
ตัว Grande ของเขาตัวท็อปตัวนี้ก็ แปดล้านกว่า แต่จริงคาม่าตัวท็อปนี่อยู่ประมาณเกือบสามสิบล้านมั้งครับเมืองไทยยังไม่ได้เข้ามาตัวนี้ถ้ามีโอกาสไปไปได้นะโอ้โหสนุกแล้วก็วิลสันตัวใหม่ที่เป็น Chronosonic นะครับตัวนี้อยู่ที่สิบสามล้าน สามลำโพงหลักตัวเนี้ยถ้าออกงานนะ แล้วก็มา mix กันนะครับ Power Amp มีอะไร มีเจฟไหมครับ มี แดน นะครับ แล้วก็เป็น โบเดอร์ก็ได้อะสมมติว่าสามแบรนด์นี้ในในเมืองไทยที่แบบราคาโหดๆนะครับหลักสิบล้านอย่างเงี้ย แล้วก็ ซีนเป็นซอสต้นทางใช่ไหมครับก็จะเป็นเนมชุดหนึ่ง Esoteric นะครับ ดี ซี เอส อย่างเงี้ยนี่คือตัวใหญ่ๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ จี เอ วี กำลังเข้ามายี่ห้อ อันนั้นก็โหดเหมือนกันนะ หลายล้านเลย ยี่ห้ออะไรผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเพิ่งเพิ่งมีข่าวว่าจะเข้ามานั่นก็คือซูเปอร์ของพวก DAC พวกสตรีมมิ่งเลยครับ ถ้าเกิดบ้านเราได้ฟังแบบผสมผสานกันเนี่ยนะครับ โดยมีสาย live audio เป็นตัวเชื่อม system พวกเนี้ย แล้วก็ผมได้ set up สักชุดอย่างเงี้ย ก็ถือว่าชีวิตหนึ่งในวงการเครื่องเสียงเนี่ยก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วนะ อาจจะไม่ต้องขายแต่เราได้ได้ฟังได้ให้คนได้มาเห็นสิ่งที่มันแปลกใหม่ ที่ไม่ใช่ เอ บี ซี เอ บี ซี อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเงี้ยสีสันของวงการมันจะมันจะขยายกว้างขึ้นนะครับ ถ้าเป็นชุดแรกอย่างวิลสันก็ต้องบวกกับแดนที่หลักๆคนนิยมกันนะครับ ผมขอใช้ซอสเป็นเนมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนมเขาจะมีเอกลักษณ์ความเนียนความพลิ้ว วิลสันกับแดนนี่มีความเปิดกระจ่างน้ำหนักเสียงดี มันก็อาจจะเข้ากันในในในเชิงแบบ smooth พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชุดที่สองนะจัดให้หน่อย ในที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าอันไหนดี เหลือลำโพงคาม่ากับโฟคอล
ผมอยาก อันนี้ Focal ผมอยากได้ได้ วี ที แอล
เอา วี ที แอล ขับใช่ไหม
วี ที แอล
อ้าวได้ดิมีมีมีไม่ต้องกลัว <laughs> โฟคอล วี แอล แล้วซอสเอาเป็นอะไร
ซอสอาจจะเป็น เป็นเป็นเป็น ดี ซี เอส ก็ได้
อ่า
เป็น Network
อ่า
ครับภาค pre ภาค
อย่างเงี้ย
Power ก็จะเป็นวี
คิดดูสิถ้าบ้านเรามีให้ฟังนะครับ
ที แอล
ระดับโลกบางครั้งก็ไม่ได้ฟังนะ แบบที่เราคิดกันอยู่ตอนเนี้ย ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ฟัง เพราะว่าระดับโลกเขาก็ออกตามแบรนด์ที่เขาเป็นพันธมิตรกัน แต่ถ้าถ้าได้ออกในเชิงที่แบบมาผสมกันเนี่ย โอ้โห วงการเครื่องเสียงเราคงคึกคักเลย งานเครื่องเสียงคงน่าเดินมากขึ้นนะครับ ประเภทว่าขายบัตรเข้างานห้าร้อยเลยอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อเข้ามาฟังชุดสามสี่ชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห น่าจะเกิดขึ้นได้นะ เทปนี้ออกไปอาจจะมีคนคิดอาจจะอยากทำก็ได้ครับ ไม่แน่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็สนิทสนมกันอย่างเงี้ยครับ ก็ลองสักครั้งมาจับมือร่วมกันนะครับ แล้วก็จัดที่ไบเทคบางนาเงี้ยห้องใหญ่ๆ ฮอลล์ใหญ่ๆ สักสี่ห้าชุดอย่างเงี้ย โอ้โห งานนี้ระดับโลกต้องจารึกครับ เอาจริงต้องจารึกนะว่า system ใหญ่ๆมารวมกันนะ แล้วเป็นค่ายที่ไม่เคยผสมกันมาก่อนอย่างเงี้ยครับ ใครมีอะไรเด็ดๆก็มาผสมผสานกัน เพื่อหมายถึงว่าเป็นการสร้างวงการนะครับ ไม่ใช่เป็นการแข่งกันเพื่อเอาชนะว่าใครดีที่สุด แต่เป็นการช่วยสร้างวงการให้มันดูน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ น่าเข้ามาเยี่ยมชม อีกสักชุดหนึ่งลำโพงคาม่านะครับ คาม่าผมชอบในความ high-end และความหรูหราของเขา ส่วนตัวผมมองเป็นลำโพงหรูหราที่สุดในโลกละ ถ้าคาม่านะ และราคาก็โหด แล้วงานต่างๆ แล้วก็วัตถุดิบที่เขาเลือกใช้นี่คือมันมันคือระดับ คือ masterpiece อะคือแบบดีที่สุดแล้วจริงๆ ถ้ามาจับกับแอมเนี่ย ใส่สักอ่า Jeff Roland อ่าหรือว่าใส่ Jeff Roland นะ แล้วก็เป็นซอส ของ Esoteric ก็ได้อ่า Esoteric ก็เป็น Grandioso อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ ภาค Pre Power Jeff Mono สี่ตัว ขับแยกเลยอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่ ก็เป็นไปได้ครับ เกิดว่าเอาถ้าถามว่าถ้าออกคู่กันแล้วขายได้ทั้งเซตอย่างเงี้ย คนออกก็อยากออกนะใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ขายได้อันใดอันหนึ่งเงี้ยเหมือนงานที่อ่า ไบเทคบางนาล่าสุดที่ Live Audio นะครับ Focal แล้วก็ Accuphase จริงๆในเซตนั้นขายหมดนะครับ สินค้าสุดท้ายเราขายหมดทั้งหมดเลย Focal ก็ได้ขาย เอ่อ Accuphase ก็ได้ขายสายไลท์ก็ได้ขายนะครับเรียกว่าประสบความสำเร็จในงานเนี่ยการรวมตัวอะไรที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อลูกค้าฟังแล้วประทับใจ เขาก็ไม่ซื้อหนึ่งก็ซื้อสองไม่ซื้อสองก็ซื้อสามนะครับ เราอย่าปล่อยให้แบบเหมือนเดิมเลยนะฮะอยากให้รวมๆแล้วแล้วทำให้งานมันดูแบบเป็นอะไรที่แบบทำให้คนต้องมาฟังต้องมาดูอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับผม